การประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมทางหลวงหมายเลข 108 สะพานแม่กลาง ถึงบ้านบ่อแก้ว จังหวัดเชียงใหม่ ปัจจุบันการเดินทางในภาคเหนือ โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ มีทางหลวงหมายเลข 108 สายเชียงใหม่ถึงแม่ฮ่องสอน เป็นหนึ่งในเส้นทางคมนาคมสายสำคัญ โดยเป็นเส้นทางในการเดินทาง ขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภค รวมถึงสินค้าเกษตร ตลอดจนเป็นเส้นทางเดินทางเข้าสู่แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญในพื้นที่ และยังเป็นเส้นทางหลักที่เชื่อมต่อระหว่างจังหวัดเชียงใหม่ไปยังจังหวัดแม่ฮ่องสอน ส่งผลให้ปริมาณการจราจรบนทางหลวงสายนี้มีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้น นอกจากนี้ทางหลวงหมายเลข 108 ยังมีแนวเส้นทางผ่านพื้นที่อุทยานแห่งชาติออบหลวง ในตำบลหางดง อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นแหล่งศึกษาธรรมชาติที่มีความสมบูรณ์ และยังได้รับการขนานนามว่า ดินแดนมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ ที่มีประวัติความเป็นมายาวนานกว่า 8,500 ปี นับเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวอันซีนที่มีศักยภาพที่จะพัฒนาต่อไปในอนาคต ด้วยเหตุนี้กรมทางหลวงจึงมีแนวคิดที่จะปรับปรุงทางหลวงหมายเลข 108 เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการรองรับปริมาณจราจร รวมถึงช่วยสนับสนุนการท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ เนื่องจากทางหลวงหมายเลข 108 โดยเฉพาะแนวเส้นทางช่วงกิโลเมตรที่ 104+170 ซึ่งเป็นสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กข้ามห้วยแม่นาเปินที่ได้เปิดใช้งานมานานกว่า 70 ปี ปัจจุบันโครงสร้างสะพานเริ่มมีการชำรุดทรุดโทรมค่อนข้างมาก กรมทางหลวงจึงเล็งเห็นความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องแก้ไขปัญหา โดยพิจารณาก่อสร้างสะพานข้ามห้วยแม่นาเปินใหม่ พร้อมถนนเชื่อมต่อตั้งแต่กิโลเมตรที่ 103+712 ถึงกิโลเมตรที่ 104+661 รวมระยะทาง 0.949 กิโลเมตร เพื่อเพิ่มความปลอดภัยแก่ผู้ใช้ทาง และเพิ่มความสามารถในการรองรับปริมาณจราจรที่เพิ่มขึ้น อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในจังหวัดเชียงใหม่ สอดคล้องตามแผนพัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 จากการตรวจสอบพื้นที่ศึกษาโครงการพบว่าตลอดแนวเส้นทางโครงการพาดผ่านพื้นที่อุทยานแห่งชาติออบหลวง อีกทั้งแนวเส้นทางช่วงกิโลเมตรที่ 103+712 ถึงกิโลเมตรที่ 103+967 และกิโลเมตรที่ 104+580 ถึงกิโลเมตรที่ 104+661 ตัดผ่านพื้นที่ชั้นคุณภาพลุ่มน้ำชั้นที่ 1A และแนวเส้นทางช่วงกิโลเมตรที่ 103+967 ถึงกิโลเมตรที่ 104+580 ตัดผ่านพื้นที่ชั้นคุณภาพลุ่มน้ำชั้นที่ 2 รวมถึงพบแหล่งโบราณคดี 2 แห่งได้แก่ แหล่งโบราณคดีภาพเขียนสีผาช้าง และแหล่งโบราณคดีออบหลวง ทำให้โครงการเข้าข่ายต้องจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมตามประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเรื่องกำหนดโครงการกิจการหรือการดำเนินการซึ่งต้องจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมและหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมพุทธศักราช 2566 และเสนอรายงานให้สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือสผ.พิจารณาให้ความเห็นชอบก่อนก่อสร้างโครงการ ด้วยเหตุนี้กรมทางหลวงจึงได้ว่าจ้างบริษัทเอเซีย แล็ป แอนด์ คอนซัลแทนท์จำกัดและบริษัทอินเทลแพลนจำกัดให้ดำเนินการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมทางหลวงหมายเลข 108 สะพานแม่กลางถึงบ้านบ่อแก้วจังหวัดเชียงใหม่โดยมีรายละเอียดการดำเนินงานดังนี้ พื้นที่ศึกษาโครงการ แนวเส้นทางโครงการอยู่บนทางหลวงหมายเลข 108 มีจุดเริ่มต้นบริเวณกิโลเมตรที่ 103+712 ไปสิ้นสุดโครงการบริเวณกิโลเมตรที่ 104+661 รวมระยะทาง 0.949 กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่หมู่ 1 บ้านออบหลวง ตำบลหางดง อำเภอฮอด และหมู่ 9 บ้านวังตวง ตำบลบ้านแปะ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่โดยจะดำเนินการศึกษาทั้งด้านวิศวกรรม ด้านการจราจรและขนส่ง ด้านสิ่งแวดล้อมควบคู่ไปกับการดำเนินงานด้านการประชาสัมพันธ์ และการมีส่วนร่วมของประชาชน แนวคิดรูปแบบเบื้องต้นของการพัฒนาโครงการ รูปแบบการพัฒนาโครงการเป็นการก่อสร้างสะพานข้ามห้วยแม่นาเปินใหม่ขนานกับสะพานข้ามห้วยแม่นาเปินเดิมด้านทิศเหนือโดยขนาดสะพานใหม่มีความยาว 235.4 เมตร จำนวน 2 ช่องจราจรไปกลับ ขนาดช่องจราจร 3.5 เมตร พร้อมไหลทางด้านนอก 2.5 เมตร และทางเท้าด้านขวาทางกว้าง 1.5 เมตร ตามมาตรฐานกรมทางหลวง และมีการปรับแนวเส้นทางช่วงกม. 103+934 ถึง 104+000 และกม. 104+315 ถึง 104+369 เพื่อให้สอดรับกับตำแหน่งสะพานที่ก่อสร้างใหม่ งานศึกษาด้านจราจร ดำเนินการวิเคราะห์สภาพการจราจรและขนส่งในปัจจุบัน รวมทั้งแนวโน้มของสภาพการจราจรในอนาคต บนโครงข่ายทางหลวงที่เกี่ยวข้องที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง เพื่อให้สอดคล้องกับข้อมูลปริมาณจราจรและความปลอดภัยในการใช้เส้นทาง การดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อม การศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมของโครงการแบ่งเป็น2ขั้นตอนหลักประกอบด้วย การศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้นหรือ IEE เป็นการคัดกรองประเด็นผลกระทบที่มีนัยสำคัญจาก 37 ปัจจัย ครอบคลุม 4 องค์ประกอบได้แก่ ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมทางด้านกายภาพ ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมทางด้านชีวภาพ คุณค่าการใช้ประโยชน์ของมนุษย์ และคุณค่าต่อคุณภาพชีวิต เพื่อนำมาสรุปปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมที่มีนัยสำคัญที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการพัฒนาโครงการ จากนั้นจึงนำผลที่ได้ไปทำการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมขั้นรายละเอียดหรือ EIA ต่อไป การประชาสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของประชาชน ตลอดระยะเวลาดำเนินงานโครงการจะเปิดโอกาสให้ประชาชนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้แสดงความคิดเห็น ตลอดจนข้อเสนอแนะผ่านช่องทางต่างๆ รวมถึงจัดให้มีการพบปะหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในขั้นตอนต่างๆของการศึกษา ควบคู่ไปกับการจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นรวม 3 ครั้งได้แก่ การประชุมเพื่อนำเสนอแนวทางการศึกษาด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อนำเสนอแผนการศึกษาโครงการ วิธีการศึกษา พื้นที่ศึกษา และขอบเขตการดำเนินงานโครงการ การประชุมหารือมาตรการป้องกัน แก้ไข และลดผลกระทบสิ่งแวดล้อม เพื่อนำเสนอรูปแบบการพัฒนาโครงการ ผลกระทบสิ่งแวดล้อม และร่างมาตรการป้องกัน แก้ไข และลดผลกระทบสิ่งแวดล้อม รวมทั้งมาตรการติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อม และการประชุมเพื่อสรุปผลการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม เพื่อนำเสนอสรุปผลการศึกษาของโครงการ พร้อมกันนี้จะมีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของโครงการอย่างต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลาการดำเนินงานผ่านช่องทางต่างๆของโครงการ เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลที่ถูกต้องทั่วถึง เกิดความรู้ความเข้าใจในโครงการนำไปสู่การร่วมกันกำหนดแนวทางการพัฒนาที่เหมาะสม ตรงตามความต้องการของประชาชน และเกิดประโยชน์สูงสุด กรมทางหลวงมุ่งมั่นพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการคมนาคมขนส่งที่มีประสิทธิภาพ ควบคู่ไปกับการใส่ใจในคุณค่าทางประวัติศาสตร์โบราณคดี และสิ่งแวดล้อม เพื่อให้การพัฒนาทางหลวงหมายเลข 108 สะพานแม่กลางถึงบ้านบ่อแก้ว จังหวัดเชียงใหม่ เป็นไปอย่างเหมาะสม ช่วยเพิ่มความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัยในการเดินทาง สนับสนุนการท่องเที่ยว ส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชน นำมาซึ่งคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีของพี่น้องประชาชนในท้องถิ่น มุ่งพัฒนาและดูแลบริหารจัดการโครงข่ายทางหลวงที่สะดวก เชื่อมโยง เข้าถึง ปลอดภัย ตามมาตรฐานลำดับชั้นทางหลวงที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และคนทุกกลุ่ม